สวัสดีครับ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมอยู่กับบ้านคุณลูกบุญยูจอลลี่ อยู่บ้าน
ม่วงม่วงงามหมู่ยี่ตำบลหนองสนู
สังม่วง ตำบล หนองสโนบุญทลิกครับ เนื่องมาจากท่านพระครูประพัฒน์ไปเยี่ยมผม อยากมาสำนึกรักบ้านเกิดว่า ลูกหลานกูคือทุกข์คืออยากตายแท้
แม่นนี่หรอก
น้ำทาผู้อุดมสมบูรณ์
แดงเนาะ
เออ
ว่า
ผมก็ออกแบบเรียบร้อยโดยที่ไม่ต้องมา แล้วก็ผมก็ชี้ไม่ผิดชี้ว่ามุมน้ำนี้เอามีบ่อมีบ่อก็ใส่ปลายข้างเลยนะบ่อนี้ปลายข้างเลยนะถ้าไม่มีตรงนี้นะอยู่ไม่ได้เลยต้องขอบคุณนามสกุลจลลี่นี่นะทำเอาไว้ก่อนแต่แก้ไขนิดเดียวแก้ไขนิดเดียวจะได้น้ำเขียวหลุมๆเป็นมรกตบ่นี่สูบน้ำขายนี่สูบน้ำขายเลยนี่ให้พี่น้องบุญทลิกนี่เพราะปีหน้าปีต่อไปมันจะแห้งแล้งแห้งแล้งแห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆบ่คือแต่กี้แต่ก่อนนี่เชื่อเชื่อผมไหมนี่เออห่วยแห้งบ่ห่วยหยัง
เนี่ยครับ หวยยังหวยปอกับห้องไผ่
เออมันมีมุมอยู่ตรงนี้อยู่ที่จะชาร์จน้ำมามุมนี้แหละห้วยปอบ่นี่
ทั้งคุณหวยปอครับ
เออห้วยปอรู้สึกอุดมสมบูรณ์อยู่
แม่นอยู่ครับ
มีน้ำอยู่ตรงนี้มีน้ำขุดเมื่อไหร่มีน้ำมีน้ำมหาศาลด้วยนี้ก็คือบุญเก่าต้องขอบคุณพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดที่มาจองพื้นที่เอาไว้มาจองพื้นที่เอาไว้ให้เราที่เหมาะสมมากแล้วก็มานั่งทับบุญเก่าด้วยเพราะบ่อนี้มีมุมกับห้วยปอซึ่งผมเห็นห้วยปอแล้วมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่หน้าแล้งมีน้ำไหมห้วยปอ
เป็นหันบ่หลาย
มีครับ
บ่ไหลเพราะฉะนั้นเอาแก้ของเราก่อนเพราะว่าห้วยปอก็ต้องเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นเขาไป บริหารจัดการผมก็เคยชี้พิกัดเอาไปแล้วบ่อนี้มีน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ไม่ให้น้ำเข้าหรอกคันไว้อย่างนี้ดีแล้วแต่ทีนี้กล้องหันมาทางด้านนี้แต่น้ำมาจากตรงนี้มันจะออกนี่แหละเราขวางถูกทิศถูกที่ถูกทางดังนั้นให้ชาร์จบริเวณนี้แหละตรงนี้นะทำเป็นคลองไส้ไก่นั่งเรือรอบไปถึงโน่นแหละก็ได้น้ำมาปุ๊บลงนี่แล้วก็ชาร์จนี่ผุดขึ้นนี่ที่สะอาดซ้ำไหนแล้วทุ่งนาด้านหลังเอากล้องตามให้นู่นจะได้ประโยชน์ให้กับพี่น้องบ้าน
บ้านตุ่มเจียวครับ
นั่นแหละจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องบ้านสมเสียวเทียนหน้าอยู่สายนี่ก็เขียวไปหมดเลยจากจุดนี้ไปนะครับเพราะว่าเราอยู่สูงไงเราเก็บน้ำไว้บนภูเขาอ่ะอยากรู้ตำแหน่งน้ำผุดไหมมุมข้างล่างต่ำตามทางด้านนี้จะเกิดน้ำผุดเพราะว่าเราอยู่ค่อนข้างสูงได้นี่งั้นบ่ทุ่งนาไหม
หอยปอหมดแล้ว แมนครับแมนแมนครับ
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
เออจะมีน้ำผุดขึ้น
ครับ
บ่ผุดกับน้ำสางนี่ฟื้นเบิดน้ำสางบ่อน้อยฟื้นเบิดทีนี้ตรงนี้ออกแบบยังไงตรงนี้ขุดแค่ สองสาม เมตรเนี่ยมันมีน้ำตลอดปีแม่นบ่
ครับ
เพราะห้วยปอพยายามจะส่งมาแต่เราไม่ยอมเปิดรับขุดวันนี้เดือนนี้ผมเห็นผมเห็นพื้นที่ขุดเก่านะครับผมเห็นผมเห็นทรายแป้งแล้วมันเป็นสีขาวๆใช่ไหม
ครับ
พื้นด้านล่างลึกกี่เมตรตรงทรายแป้ง
สองเมตรกว่าครับ
สองเมตรขุดไม่เกินสามเมตรขุดได้น้ำมรกตนี่แหละนักธรณีวิทยาบ้านนอกดูแค่ร่องรอยที่คุณขุดเก่า
เออไม่ต้องพูดมากเออสมประการ
โอ้
พอสามเมตรล่วงปีนี้เห็นปีนี้ผุดขึ้นทันทีโชคดีนะ
ประสบการณ์
ครับผม
โอเคทีนี้ร่องนี้นี่อย่าให้ที่ผมบอกว่าให้ตัวที่สะอาดนี่ร่องนี้อย่าให้น้ำเข้าไงให้มันลอดทางใต้พื้นขึ้นถ้าตรงนี้ตอนนี้สองเมตรขุดอีกสามเมตรเป็นห้าเมตรหกเมตรนะผมขอหกเมตรนะตัวนี้หกเมตรตัวนี้หกเมตรนี่น้ำลอดพื้นเลยอยากได้ข้องใส่ไก่อยู่บนนั่งเรือลอดนี่ไปหันสักสองร้อยเมตรน่ะอยากได้เยอะวะ
ทำที่สะอาดเลย
อยากได้อยู่ครับ
เออขุดหลุมตรงนี้แล้วก็ไปขุดหลุมนั่นตัวนี้ก็ ขุดประมาณสองเมตรไปแต่แต่สะดือนี้ให้ได้หกเมตรสะดือโน้นให้ได้หกเมตรนั่งเรือไปเลยนี่ดีบ่
ดีครับ
ทีนี้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดักน้ำดักตะกอนดักขี้เลนตัวนั้นจะเป็นที่น้ำผุดเอายังมารอบไว้หาตั้งโล่งสูบน้ำขายนี่ซึ่งเป็นน้ำสะอาดนี่จากจุดจุดนี้ให้สะอาดเลยนี่นะปลูกหญ้าปลูกอะไรไปนี่นี่ปลูกขาใหญ่ยังมาปลูกสายนี่ให้สวยงามเลยปรับปรุงภูมิทัศน์เบื้องภูเขาด้านหลังเนี่ยนี่
อืม น้ำใต้ดินเลยบ่ อืม
มาเฮ็ดยังอยู่เทิงนี่เฮ็ดเนื่องอยู่เทิงนี่ก็พูดวนดูภูเขานั่นอันนี้ผมออกแบบคร่าวๆทีนี้นะบาทนี้น้ำมาจากสวนยางผมให้ไปขุดมุมนวลปีนี้มุมที่เฮายืนกันคุยกันนั่นมุน้ำด้านนี้ชาร์จนี่ส่งให้บ่อโน่น
มันธรรมดาตัวนี้
แล้วสิไปขุดปีนี้แหละครับ
ขุดปีนี้อันนี้คันขุดได้ก็ย่อมเสียกาก็ได้บ่อยเป่งถิ่มเลยก็ได้บ่อยเป่งถิ่มเลยนี่มาล้วงเอาตรงนี้เสียดายอยู่บอกเอาน้ำไว้ก่อนไงเอ้ยเอามุมเดียวนี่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 ให้ในในโอ้ในโอ้อยู่ศูนย์เจริญรับเบอร์นี่ให้นี่เพราะว่าเขาเขามีความชำนาญและเข้าใจว่าผม
ตัวนั้น
control ได้เด็กผมนี่ผม control ได้อยู่ในโอวาทนะถ้าอยากมีงานมีการทำนี่ทำตามที่ผมบอกมีสะดือมีสะดือแล้วล้วงสะดือแล้วก็ไปส่งไปโน่นอีกประมาณหกร้อยเมตร
ดีแล้วครับกันได
ได้สิหลังจากนั้นน้ำลาดมานี่เราทำถนนนี่ยาวไปถึงโน่นหกร้อยเมตรนู่นออกแบบจังไดคู่นี้เฮ็ดให้มันงามๆมานี่มาเจอบองนี่เห็นบ่น้ำไหลลวงปุ๊บนี่เขากั้นไปนี่เขาเขาเป็นคู่บ้านนี่อันนี้ไม่ต้องเฮ็ดคู่นี่มันเป็นโทงหน้าอยู่แล้วมันสวยไหมตัวนี้สวยไหม
ครับ สวย สวยอยู่ครับ
สวยสวยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำน้ำให้ตัวนี้ต่ำกว่านี่อยากเฮ็ดคลองมันนี่นะครับอ้อมขึ้นไปพุ่นให้มันคดคดโค้งโค้งตามนี่ใจบ่ครับนี่โค้งไปพุ่นสาสาหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองนี่น้ำดันขึ้นบนนั่นนี่ไม่เหลือนะนี่แล้วขันสาหน่วยนี่รับน้ำมาจากที่เราเติมจากน้ำฝนรับน้ำมาจากห้วยปอคันบพุทธขึ้นผมสิเอาข้อใส่เขียงตัดเลยผมเคยท้ากับท่านขุนคอนนะอยู่ที่ขอนแก่นผมบอกว่าเอาข้อผมเป็นประกันนะครับเคสนี้ก็ยิ่งง่ายกว่าอีกเพราะฉะนั้นเคสเหล่านี้แหละพยายามทำเป็นศิลปะให้เป็นเป็นธรรมชาติโค้งไปผมคิดว่าคลองไส้ไก่ก็ยาวประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรโค้งไปตามนี้แหละเลื่อนเงื่อนเทเอาบองพูดไหนจัดเอาเลยเด้อต้องมาอยู่พี่
มองอยู่เนาะ
บองสูงสูงใช้สูงสูงพี่ทำยอดบกปุ่นดินนั่นนู่นมาทำร้านกาแฟอยู่นี่เจ้าละลีมาที่นี่เจ้าละลีมาที่นี่มาจิบกาแฟอยู่ที่นี่ชมภูเขาหยังนี่ติดต่อประเทศลาวเลยครับนี่มาที่นี่เที่ยวในสองประเทศโอเคครับโชคดีครับเดินไปด้วยออกแบบไปด้วยยางไปน้ำออกแบบไปน้ำสมองคิดไปด้วยน้ำมาจากสวนยางวิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงเหมือนที่อยู่ทางพุ่นละข้างล่างเฮาอยู่ที่ข้างบนนี่สูงกว่าข้างล่างอยู่ประมาณสองเมตรหรือเมตรห้าสิบอยากเฮ็ดหน้าปีละสี่เทือบ่เอาถนนมาขวางไว้นี่ตามแนวลวดนี่ขวางไว้เลยถ้าใต้ก็มีถนนอีกถ้าตัวนี้ขวางเอาไว้นี่เฮาขับรถรอบนี่เป็นรูปวงกลมเลยได้นี่พุ่นต่อพุ่นขวางไว้สุดพุ่น
มันก็ไปจอดนะครับตัวบอยแหงตาม
พุ่นแหละครับนั่นแหละครับเห็นขวางมาเพราะว่าน้ำมันนี่เห็นระบบปิดอย่างเดียวจากขุนสานั่นนี่ระบบปิดเพราะว่ามีถนนขวางไว้ตลอดแนวนี่บาดิหน้าม้วนจะชุ่มชื้นปล่อยงัวเลี้ยงอ้อมไปดีๆด้านล่างเกี่ยวเขาแล้วออกแบบง่ายๆครับเพราะฉะนั้นบนพื้นที่ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงวัวก็สร้างธนาคารน้ำดินระบบปิดเอาไว้พวกหญ้าก็จะเขียวเอาขี้วัวไปใส่ข้าวนี่ก็สูบน้ำจากธนาคารน้ำดินทำอีกปีละสองครั้งสามครั้งอย่าลืมนะนี่ถนนนั่นนี่ตลอดแนวครับเราก็จะได้ท้องนาที่อยู่ส่วนล่างตรงนี้ก็จะกลายเป็นโคกก็เป็นธนาคารน้ำโคกหนองก็อยู่ตรงโน้นหนองคือธนาคารน้ำใต้ดิน มีโคกมีหนองมีนามีพืชไร่พืชสวนทุเรียนโชคดีครั้งที่สาม <laughs> มาดูพิกัดธนาคารน้ำใต้ดินให้กับลุงบุญอยู่จระลี่งวดจักตัวครับนี่
มีเก้าตัวครับ
เก้าตัวจะให้เป็นโควิดบ่บ่อยากให้เป็นให้มันเป็นสักคนบ่จังสิแก้เขาสิเสียของละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ฉีดยาอยากให้เป็นสักคนบ่จังสิเสียเงินสี่ห้าพัน
บ่อยากให้เป็นแล้วครับ
บ่อยากให้เป็นนะครับ
แล้วมีมีตัวไหนสิป้องกันได้ครับ
โอเคคุณได้สิทธิ์นั้นเดือนนี้วันนี้เอาให้อาจารย์ที่ระวินแล้วสองถังเอ่อถังละยี่สิบลิตรสี่สิบลิตรแล้วมาเอาให้เขาให้ฟางเอาฟางฉีดฟางเอาน้ำหมักฉีดพ่นใส่ฟางฉีดพ่นใส่หญ้าฉีดพ่นในคอกไล่แมลงวันอย่าให้มันมาถ้าแมลงวันมาจากตอนนี้เอ่อเมื่อปีหกสาม lumpy skin อยู่เวียดนามนะกับหกสี่ หกสาม lumpy skin อยู่เวียดนามกับลาวปีหกสี่มันข้ามมาไทยปีหกห้ามันก็จะไปพม่ากับอินเดีย
ไปไหวแห้ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมาฮอดน้ำยืนแล้วมันยื่นเป็นเกือบบรรทุกคอกแล้วระวังได้เจ้าเอามุงเอามุงกลางให้เบิร์ดไอ้แม็กวันนี่
บุคคลในกลางยังเนี่ยครับ
บ่ต้องไปกลางให้เอาน้ำหมักของกองบริการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรน้ำหมักพิทักษ์โลกตอนนี้คือสงครามเชื้อโรคอยู่ในคอกวัวก็มีเชื้อโรคอยู่ในนาก็มีเชื้อโรคอยู่ในไร่ก็มีเชื้อโรคอยู่ในสวนก็มีเชื้อโรค
หลงหลายอย่างเนาะ
ลงหน้านาไม่กล้าลงไปต้องสวมรองเท้าบูทต้องใส่ชุดเหมือนชุดอวกาศเหมือนกับแพทย์หมอทำหน้าที่อยู่ว่าณวันนี้เขาอยู่กับเชื้อโรคเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงสัตว์เราอย่าเอาสิ่งแปลกปลอมที่ผิดธรรมชาติเข้ามาในคอกเลี้ยงสัตว์ดังนั้นจุลินทรีย์ อี เอ็ม น้ำหมักพิทักษ์โลกจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจากมหาวิทยาลัยชีวิตศูนย์น้ำยืนเอามาเผยแพร่ที่นี่ก็ไปติดต่อรับน้ำหมักกับอาจารย์คุณเด้อ
โอ้จานคุณมัน
ไปรับน้ำหมักกับอาจารย์คุณ
ครับ
เอามาพ่นใส่ฟางใส่หญ้าใส่ใส่คอกยุงหายแมลงวันไม่มีฉีดวันเว้นวันวันเว้นวันอาหารฉีดเนเจอร์แคร์หมักมาให้แล้วเอามาให้ใช้เพื่อไม่อยากให้พี่น้องเสียใจผิดหวังแล้วก็เสียตังค์พอมันมาปุ๊บตัวนั้นก็เป็นตัวนั้นก็เป็นตัวนั้นก็ตายง่ายงั้นหลายแสนอยู่ได้นี่ก็
เห็นแต่เขาเป็นเลย
พันหนึ่งก็จะให้เสียเชื่อผมครับเดี๋ยวไปเอารับน้ำหมักจากอาจารย์คูณมาแล้วก็เอามาฉีดแล้วก็เอาให้วัวกินแล้วก็ฉีดพ่นใส่ฟางใส่หญ้าโชคดีครับ
ครับขอบ ครับ ขอบคุณที่ไหนครับ
วันนี้มาเยี่ยมคุณลุงบุญยูจอลลี่มาออกแบบวางพิกัดระบบปิดระบบเปิดมีน้ำอลังการด้วยพระเดชพระคุณพระพระประพัฒน์วุฒิคุณ ให้มาครับ เพื่อน เป็นห่วงญาติโยมลูกหลานที่อยู่บนความแห้งแล้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบุญทลิกครับผมจะกลับบ้านแล้วจะไม่เอาเชื้อโควิดมาติดที่นี่และจะไม่เอาโควิดไปติดคนที่บ้านแล้วก็คนนับยืนผมสเปรย์เอ็มครับ ได้เวลาจะต้องกลับแล้วเอามือมาจับอะไรบ้างจะไม่เอาเชื้อโรคกลับบ้านนะครับหูตาปากขุมคอจมูก ขอให้พี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ